เลือกคณะที่ใช่ ถูกใจกับหลักสูตรที่ชอบ ตอบโจทย์อาชีพที่ใฝ่ฝัน มหาวิทยาลัยสวนดุสิต
สวัสดีค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่มีความใฝ่ฝันอยากจะทำงานเกี่ยวกับสายการบิน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตมีสาขาวิชาที่จะตอบโจทย์ความฝันของน้องๆ นั่นก็คือ สาขาวิชาธุรกิจการบิน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนภายใต้การดำเนินงานของโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ สาขาวิชานี้เป็นหลักสูตรปริญญาตรี สี่ ปี ปัจจุบันทำการเรียนการสอนอยู่ สาม แห่งคือ หนึ่ง เรียนปี หนึ่ง ถึงปี สอง ที่วิทยาเขตสุพรรณบุรี ส่วนปี สาม ถึงปี สี่ มาต่อที่มหาวิทยาลัยสวนดุสิตศูนย์ใหญ่กรุงเทพ สอง เรียนที่ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งลำปาง โดยเรียนที่ลำปาง สี่ ปี และ สาม ศูนย์การศึกษานอกที่ตั้งหัวหิน โดยเรียนที่หัวหินทั้ง สี่ ปีค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจเรียนในสาขาวิชานี้จะต้องผ่านการเรียนการฝึกปฏิบัติที่เข้มข้นหน่อยนะคะ เพราะน้องๆ จะต้องใช้ชีวิตอยู่ในหอพัก และฝึกปฏิบัติงานด้านการบริการที่ท่าอากาศยานตั้งแต่อยู่ปี สอง กันเลยทีเดียว สำหรับน้องๆ คนไหนที่สนใจเรียนในสาขานี้ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เพศหญิงมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร เพศชายมีส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร มีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีและมีจิตใจรักงานบริการค่ะ น้องๆ สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ หรือโทรสอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ ห้า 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 มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสาขาวิชาธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยสวนดุสิตกันนะคะ